สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของคุณยายใจดีค่ะ นี่จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ในวันที่ 5 ค่ะ วันที่ 5 วันจันทร์เนาะค่ะ ของคุณยายใจดีเพิ่นให้มาแล้ว นี่จะเป็นประวัติของเพิ่นเนาะค่ะ วันที่ 2 ที่ผ่านมาค่ะ ของคุณยายใจดี เพิ่นเข้าแต่ตัวเบิ้ลเนาะ เลขออก 44 ล่างเนาะค่ะ 44 ล่าง ข้างบน 409 เนาะค่ะ เข้าบนเข้าล่างเนาะ แล้วเข้าตัวเบิ้ลเนาะค่ะ ของคุณยายใจดีเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นกันค่ะ ตัวใหม่ที่ให้มาแล้วเนาะค่ะ วันที่ 5 จันทร์ที่ 5 พฤษภา 68 ค่ะ มีเอฟซีเพิ่นถามมาอยู่ค่ะ เจ๊ตาก็อ่านคอมเมนต์บ่ทันได้ตอบเนาะ ขออนุญาตตอบในคลิปนี้เนาะค่ะ เพิ่นถามว่าของคุณยายใจดี มีแนวทางรัฐบาลไทยบ่ครับ ว่าซั่น มีเด้อค่ะ เพิ่นเอามาให้วางอยู่ เดี๋ยวเจ๊ตาก็ได้วางไปอยู่ค่ะ ได้ลงคลิปไปอยู่ ของคุณยายใจดี แล้วก็ของ เจ้อุ้ย ตาบรรทัดค่ะ จะอยู่ในสามท่านนี้เนาะค่ะ คุณยายใจดี แนวทางของรัฐบาลไทยก็มีค่ะ มี เดี๋ยวเจ๊ตาก็จะลงให้อยู่ จะลงอยู่ค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ให้มาอยู่เนาะ รอก่อนเนาะค่ะ รอรัฐบาลไทยได้มามื้อใดเจ๊ตาก็จะลงค่ะ จะไปวางแนวทางให้เอฟซีได้เบิ่งกันเนาะ ได้เป็นแนวทางเบิ่ง มื้อนี้มาเบิ่งลาวพัฒนากันค่ะ ลาวพัฒนา กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะ ที่ถามมา ที่มาให้กำลังแรงใจ ที่ถามมาเนาะค่ะ ที่ยังติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เอามาเบิ่งลาวพัฒนาของคุณยายใจดีค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นจะมี 2 กับ 3 ค่ะ 2 กับ 3 สองตัวหกหาง 23 24 25 ค่ะ 34 35 36 เบิ้ลก็จะมี 22 33 สามตัวสามหาง 234 323 224 ค่ะ วันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ เน้นเจาะ เน้นเจาะของเพิ่น 23 34 25 36 ค่ะ สามตัวหางเดียวค่ะ 323 เอาพิจารณาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะค่ะ ไผจะไปต่อแคปหน้าจอเนาะค่ะ เพิ่นก็จะมี เจ๊ตาก็จะลงสูตรอันเด่นเน้นเจาะลงไปเลยเนาะค่ะ ลงไปพร้อมกัน สำหรับสามท่านนี่เนาะ สามเซียนเนาะค่ะ สามเซียนนี่ อันนี้สูตรเด่นเน้นเจาะของเพิ่นค่ะ เบิ่งสูตรเด่นเน้นเจาะ ถ้าเอฟซีชอบสั้นๆ เด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ชอบแบบใดก็จัดเอาเนาะค่ะ เอาที่ตามใจ เอาที่เฮาชอบเนาะ ตามใจเรา เอาที่เราชอบเนาะค่ะ นี่วันที่ 2 ค่ะ เพิ่นเด่น 4 เนาะ ก็เข้าไป 4 ตัวหนึ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่ ตัวใหม่เด่น 3 ค่ะ เจาะไปที่ 23 25 เน้นไปที่ 23 25 เจาะไปที่ 323 ค่ะ เด่นเน้นเจาะของคุณยายใจดีค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามคุณยายใจดีวันที่ 5 เนาะ 5 พฤษภาคมเนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 5 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เอาไปตามกันต่อเนาะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ แล้วก็ทั้งเอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตา ไปต่อค่ะ เป็นของไผ เป็นของเจ้อุ้ย นี่จะเป็นของเจ้อุ้ย ของเจ้อุ้ย วันที่ 2 เพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปไม่เดินเนาะ วันที่ 2 ประวัติเพิ่นให้เบิ่งจักหน้อยเนาะค่ะ อันนี้อันใหม่ของเพิ่น มาเปรียบใส่กัน มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เลขเพิ่นหลุดไปที่บ่เข้า ขออภัยเอฟซีหลายๆ เนาะ ของเจ้อุ้ยค่ะ วิ่งรูด 5 กับ 6 สองตัวสี่หาง 56 59 ค่ะ 69 61 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 66 สามตัวสามหาง 569 561 556 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ้อุ้ยเนาะ 56 61 เด้อค่ะ ตัวเด่นเพิ่น 56 569 561 ค่ะ สามตัว แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเจ้อุ้ยเนาะค่ะ แคปหน้าจอ มาเบิ่งสูตรเด่นเน้นเจาะเพิ่นค่ะ เด่นเน้นเจาะของเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปวันที่ 2 ที่ผ่านมา นี่ตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ วันที่ 5 จันทร์ที่ 5 พฤษภา 68 เนาะ ตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ สรุปเด่น เด่น 6 ค่ะ เน้น 56 61 เจาะที่ 561 ค่ะ สามตัวเพิ่น เอา ไผชอบก็จัดเด้อค่ะ สูตรที่สรุปเด่นเน้นเจาะของเจ้อุ้ยเนาะค่ะ ชอบก็จัดแคปหน้าจอเนาะพี่น้อง น้อยๆ แข็งๆ เจาะๆ เนาะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะตามต่อกับเจ้อุ้ยลาวพัฒนา กราบขอบบุญขอบคุณเจ้อุ้ยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ ทางช่องน้อยๆ เนาะค่ะ กราบขอบคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของตาบรรทัดค่ะ ของตาบรรทัดก็หลุดไปเนาะค่ะ วันที่ 2 กราบขอโทษขออภัยแทนเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ของตาบรรทัดหลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปก็ตามต่อวันที่ 5 เนาะ ออกบ่เข้า หนึ่งตัวไม่มา สองตัวไม่เดิน ว่า กลับไปใหม่เนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 5 วันจันทร์นี้ของวิ่งรูดของตาบรรทัดค่ะ 5 กับ 1 สองตัวหกหาง 56 57 58 ค่ะ 17 16 15 เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 11 ค่ะ สามตัวสามหาง 517 156 115 ค่ะ 71 15 58 ค่ะ เพิ่นวงกลมไว้ ก็สามตัวสองหางค่ะ 517 115 เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อ สูตรนี้ของตาบรรทัดเนาะค่ะ อันเต็ม มาเบิ่งเด่นเน้นเจาะของเพิ่นค่ะ เด่นเน้นเจาะ ใครชอบคลิปนี้ก็จัดค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเนาะค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจกันเนาะ ตาบรรทัดที่ผ่านมาวันที่ 2 เด่นเน้นเจาะเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ ว่าบ่เข้า เลขล่างเบิ้ลออก 44 บน 409 เนาะค่ะ ของตาบรรทัดก็หลุดไปไม่เดิน ไปต่อค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า ไปต่อวันที่ 5 ค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะ เด่น 1 เน้น 15 58 เจาะที่ 115 ค่ะ ชอบบ่ค่ะพี่น้อง ชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่าน แนวทางของตาบรรทัดค่ะ วันจันทร์ที่ 5 พฤษภา 68 เนาะ ไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับตาบรรทัดเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อ ชอบก็จัดเนาะค่ะ เด่นเน้นเจาะของตาบรรทัดเนาะค่ะ เอา คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามา ผ่านมาเห็น ผ่านมาพ้อเพิ่น คนเพิ่นก็ว่าเพิ่งผ่านมาเห็นเป็นครั้งแรกเด้อเจ๊ตา เพิ่นว่า โอ้ย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ